เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมสไปซ์นะครับ ในรายการ MELODYCHANNAL นะครับ อยู่ผมในเกม Tomb Raider นะฮะ เกมนี้ก็น่าจะนานแล้วแหละ แต่ว่าอยากเล่น ภาพมันสวยดีครับ ในเรื่องก็ใช้ได้ ฮะ เจแปนญี่ปุ่นทางใต้ฮะ ทางใต้ของญี่ปุ่นนะฮะ <coughs> เอาลาล่าทำไมทำงั้นอ่ะ เกิดพายุเข้านะครับ โอ้โห แอร์แบ็กคู่นี่ทนทานจริงนะฮะ เป็นช่วงเวลาที่มืดมิดนะฮะตอนนั้น
When life flashes before us.
พวกเขาหาบางอย่าง
Something that keeps us going.
อ้าวดึงขึ้นมาแล้วครับ รอดแล้วลาล่ารอดแล้ว
Something that pushes us.
ไปเร็วลาล่า วิ่งวิ่งลาล่าวิ่งแล้วฮะ โดด ขึ้นมาลาล่าเอื้อ หล่นลงไปต่อหน้าต่อตา ตบ บอมแบบบอมแบบเลยฮะ นี่ Tomb Raider อ้าว โอ้โหพายุเข้าอย่างหนักแล้วเกิดจมน้ำอย่างนี้ ถ้าเป็นคนปกตินี่ไม่รอดแล้วนะฮะผมว่า รอดยากมากครับ เฮ้ยนั่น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  โหขึ้นมาได้สุดยอดจริงๆครับ โอ้ เพราะมีแอร์แบ็กคู่นะฮะเลยรอดมาได้ ฮัลโหล อันนี้เขากำลังปั่นกันอยู่ครับแบบว่าวุ่นๆเพราะว่าเรือล่มปุ๊บเขาทะเลาะกัน ละเอียด อยู่นี่ โอเค โอ้ หลับเลย เอาละฮะ เสียงบางอย่าง ทีมรางแบกของหนักเสียงน้ำหยดน้ำไหล Production of เท่มากครับ โอ้โห ปากสั่นกันเลยทีเดียว <laughs> เอาฮะจะทำไงต่อครับ ดิ้นดิ้นดิ้น อาล่าดิ้นเข้า เอา ให้เราเล่นได้แล้วฮะ move left right in time swing อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ ช่วยด้วย
Got to get down.
ลงไปข้างล่างอย่าลงไปข้างล่าง อ้าว อ๋อ เราต้องผลักตัวเองไปโดนไฟอ่ะ
It's gonna hurt.
อึ๊บ อึ๊บ อีกนิดเดียวลาล่า โอเค หยุด โอ้ย โนโนเลย ใช่ มันต้องโนอยู่แล้วแหละ อะไรอย่างเงี้ย หน้าเทาเลยเดียว ไปฮะ ออกจากที่นี่ดีกว่า ไม่ปลอดภัยไปอย่างยิ่งนะฮะ ดูเดี๋ยวคงกระดูกก็รู้แล้ว โอ้ god มีศพตรงนั้นด้วยครับ ไปฮะ ตึกตึกตึก นี่มันที่ไหนเนี่ย ได้โคมไฟแล้วฮะ เผาเขาได้ป่ะครับ เผาแม่งเลย เหมือนว่าจะโดนบูชายันนะแบบเนี้ย เกิดอะไรขึ้นกับเขาน่ะ เผาไป ฟุบ ถอยมาถอยมาก่อน เดี๋ยวโดนไฟลวกอีก คนแทงยังไม่พอเลย ไปฮะ ไปฮะ ปุ๊บ โอ้ damn it damn it กด Q นะครับ เพื่อจะดูว่าเราควรไปทางไหน ทำอะไรบ้าง เสียงอะไรวะ เสียงขวดล้ม เผาไฟ รอครับรอไปที่ถังแก๊สระเบิดแน่นอนฮะ โอ้ม เรียบร้อย โดด ตายแล้วล่ะ เว้ยใจเย็น เอ้ยใครวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ออกไป กลับมากลับมากลับมาอะไรอ่ะ ใครจะกลับไปให้โง่บ้าปะเนี่ย
That was close.
นี่ก็ come back come back อยู่นั่นแหละ <coughs> ต้องไปแล้ว โอ้ยังไม่เลิก come back มีการบอกให้ช่วยเราด้วยนะครับ ผมว่าคงไม่ใช่อะต่อยมาขนาดเนี้ย ไปไปเดินแล้วล่ะ Find a way out
Oh, not again.
อ้าว
Tied.
เอา object
Need to find a way out. More fire.
อ้าว เป็นกรรม
What kind of contraption is this?
นี่จุดไฟก่อนครับอย่างแรก อะไรที่เผาไฟได้เราต้องเผาอะ กล่องเผาได้ไหมเนี่ย ไม่เผากล่องได้ด้วยครับอ๋อให้เผากล่องให้มันไหลไปโดนไฟฮะไอ้ไหลไปโดนไอ้นี่นะครับ <coughs> ไป อ้าว เผาสองข้างเลย ไอ้แพรนี่ไว้ทำอะไรเนี่ย ดัก อ๋อเอามาดักอะไรได้เนี่ยแล้วกล่องนี่เผาไฟเพื่ออะไรครับไอ้พวกเนี้ย อันเนี้ยครับเผาไฟเพื่ออะไรฮะ เผาไฟ เผาไฟ เอาไงต่อเนี่ย ทางนี้มีให้ไปด้วยฮะ อันนี้ อะไรวะเนี่ย กระแทก อะไรวะ กด Q สีเหลืองๆเหรอ หรือว่าเราต้องโดดไปบนนั้น แล้วขนกล่องมาข้างบน ปึ๊บ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว เอา อ๋อ ต้องจุดผมเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราจะโดดบนนั้นนะครับแล้วไอไฟเนี่ยมันจะ นี่ฮะ ไอไฟเนี่ยมันจะลงมาในกล่อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย ไปฮะ แล้วพอมันลงมาเราไปกระแทกมัน เป็นหลักสูตรที่ใช้ได้เลยฮะหลักสูตรนี้เพราะว่าถ้าเราปล่อยกล่องไปทางนั้นมันจะโดนน้ำครับมันจะไม่ไประเบิดแน่นอน ปึ๊บนี่ฮะเป็นไง เรียบร้อยไม่รอดระเบิดแน่นอน อุ้ม
I've got to get out of here.
ไปโว้ยนั่นไงทางออก ไปไปไปลาล่าไป โอ้ย ไปไปโอ้ย ไหวไหมเนี่ย โดด เฮ้ยเอ้า โอ้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้ ผู้หญิงแกร่งแห่งปีนะฮะลาล่าคอฟ <laughs> โดด ไปลาล่าลาล่าค่อยๆค่อยๆใจเย็น ไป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  เฮ้ย ยังไม่หยุดตามอีกเหรอฮะ Help you help you help you หน้าดีเนี่ยจีบแม่งเลย เรียบร้อยครับตายไปแล้ว มา help ยง help you อะไรมีคนจับตัวกูมา เอ้ยโหเขาไฟ ไปแล้วคบเพลิง ไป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  ยุบหลบนะอย่างเงี้ย เต็ปการหลบแบบดิจิตอลนะฮะ หลบ หลบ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  ไปฮะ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  ถึงแล้ว ฮ่า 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 โอ้โห ตื่นเต้นจริงๆนะครับ สวยมากฮะมุมนี้ ซากหลงซากเรือซากเครื่องบินนี่เพียบเลยฮะ ขยะโอ้โหเป็นเกาะที่สวยงามมากเลยนะครับ โอ้โหนกบินเต็มเลยฮะ แสดงว่าธรรมชาติที่นี่นี่ สวยงามจริงนะนี่ฮะ Tomb Raider โอ้โห ได้ EP มา300แล้วครับ แล้วไงต่อวะอ๋อให้เล่นได้แล้วเหรอเนี่ย ไป ต้องไปหาอะไรไหมเนี่ย อ้าว ฮะ
The lifeboat.
เดี๋ยวช่วยชีวิตนี่ แต่ทำไมมันอยู่ที่นี่ล่ะ โอ้โห
Okay, take it slow.
เฮ้ยมันต้องช้าอีกแล้วลาล่า Take it slow ฮะช้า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 ใจเย็น ลาล่าใจเย็น เฮ้ย นะฮะวิชาของ NCO นะฮะ Assassin's Creed เอามาใช้ได้ <laughs> โอเคเลยฮะ ไปลาล่า โดด โหแรงแขนนี่สุดยอดจริงๆนะผู้หญิงคนนี้ เป็นนักผจญภัยตัวจริงนะฮะ
Huh?
หาเลยฮะหาเลย โอเคอะไรวะ ทำอะไรวะเนี่ย ต้องทำได้ ใช่ ลาล่า จับไว้ กอดกอดกอด ไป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 โอ๊ย ไปไปเอ้ย
Come on.
come on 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 เฮ้ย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  ดีนะหล่นมาที่พื้นไม่ร่วงไปข้างล่าง เฮ้ย นิดเดียวก็จะไม่รอดแล้วฮะนิดเดียว นิดเดียวจริงๆฮะ ไปลาล่ารีบไปเลย spacebar 2 ครั้งโอเคกระโดดขึ้น wall
Sam's pack.
นี่มันกระเป๋าของแซมนี่ แซมนะฮะแซมคนไหนไม่รู้เลยครับ
He must have come this way.
เขามาที่นี่ เขามาที่นี่แล้ว เราสนใจแต่แอร์แบ็กคู่นะฮะที่ทำให้เธอรอดชีวิตมาได้นะครับ โอ้
Sam? Roth?
แซมรถ
Can anyone hear me?
มีใครได้ยินฉันไหมเนี่ย ฉันต้องตามหาพวกเขา
Okay.
ไป ตามหาพวกเขาซะ อะไรวะไม่จับอ่ะ ใส่ไม่ค่อยมีแรงครับแรงไม่ค่อยมี ปึ๊บกดตัว Q เพื่อหา อะไรบางอย่าง เป็นผมผมก็หนาวฮะดูตัวสั่นเลยฮะฝนทั้งฝนตกทั้งไม่อาบตากน้ำตากน้ำค้างอะไรน้ำเพียบเลยฮะ โอ้ย สั่นนะสั่นสั่น ไม่ไหวแล้ว สั่นไปหมดเลยโอ้โหมุมนี้นี่มันใช้ได้จริงๆ ฮะ
Is anyone listening? Please respond.
ไม่มีสัญญาณนะครับ นี่มันกลางป่ามีสัญญาณได้ไงล่ะ ทำแคมป์ไฟแล้วฮะเพื่อ สร้างความอบอุ่นให้ร่างกายนะครับจะได้ไม่หนาวตายก่อน อ้าว <laughs> อ้าว เหลือก้านเดียว ติดอยู่แล้วฮะเกมพวกเนี้ยถ้าไม่ติดก็ตายครับน่าเป็นไง ฟุบ โอ้ยสมจริงมากมีการเป่าลมให้ไฟลุกด้วยฮะ โอ้โห รอดตายไปแล้วครับหนึ่งคืน ตัวสั่นเลยฮะตัวสั่นดิกเลย ตัวสั่นตัวสั่นเลยฮะ ฝนนี่ก็เหมือนพายุเข้าเลยนะครับ พายุเข้าเลยแหละไม่ใช่เหมือนหรอก หยิบกล้องขึ้นมาดูแล้วฮะ ถือกล้องยังมือสั่นนะฮะ
Here's the soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat.
นี่ดูตอนอยู่บนเรือเหรอ
She's on the hunt for the lost human remains of fabulous
ไขปมของอะไรอ่ะ
and ancestor George. Be serious. Oh, Sam, I know.
แซมฉันกำลังไม่ว่างนะกำลังยุ่งอยู่
I'm just trying to lighten the mood here. Everyone's so on edge. What are you so worried about? I'm close to something,
Worried about
I'm sure. I just don't know if you have a clue.
โหผมนี่แปลไม่ทันแล้วเพราะว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยฮะ
Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, I'm not just saying this to make you feel better. I trust you. Ross trusts you. You got this. Now take a break, okay? Okay. Okay.
เหมือนเขาจะบอกว่า
She's not always serious, you know.
อย่าไปเครียด กับ การไขปมปริศนาของฮิมาโกะอะไรอะไรอะไรโกโกะเนี่ยแหละฮะ
How can you suggest I'm not serious about this expedition?
นี่ครับ
All right. Instead of Sam's family ponyless, I put my savings on the line too.
ผู้ที่ร่วม กันมาบนเรือ
We've all got some kind of stake in this.
สังสรรค์กันอยู่ฮะกิน ข้าว
Project won't last forever. That's precisely why we should push east.
บางคนกิน ข้าวบางคน เล่นคอมนะฮะ
No one believes Yamatai.
โอ้ บาง คนกินเหล้านะฮะ
No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it.
กินเหล้า ไม่ดีสุขภาพนะ ครับอย่าไปกินเลยฮะ
Well,
กินนิดกินหน่อยได้ครับกินเยอะไม่ดี
right,
ฮะ
I've talked to Ruff about this. There's no point in following in other people's footsteps.
นี่ ลาล่ากับใครวะเนี่ยใคร คุยกันเรื่อง
Hunch.
อะไร อ่ะ
I'm the lead archaeologist here.
ไอฮิโมโกะอะไรนั่นละ
Got 30 years experience, 2 PhDs, one in East Asian history, so why don't you just stick to clothes, Mr.
มิสเตอร์กริม
Going east will
PSD อะไรอ่ะ
Dragon's Triangle. That's where we need to go.
That storm more like makes the Bermuda Triangle look like Disney World. Yeah.
The stories about the Himiko say she's a southern storm.
เนี่ยฮิมิโกะ
Myths are usually based on some version of the truth.
เหมือนเขาดัง พวกนี้เหมือน
Project Yamatai is somewhere in the triangle itself.
ว่าจะแก้ปมของ ไข ปัญหาอะไรอะฮิ
This is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle.
มิโกะนะครับ ฮิมิโกะคืออะไรวะ
That doesn't look
Oh, don't tell me you're serious.
Enough! Liz is right. We don't have the funds to piss about.
เลส ทูบ
It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan.
เริ่ม ทะเลาะกันหรือเปล่า ฮะ
I'm the captain here. It's my decision.
ฉันไม่ได้กับ ตัน
We're going into the Dragon's Triangle.
เราจะเข้าไปในดราก้อนอะไร นั่นแหละฮะเขาทะเลาะกันนะครับ เถียงว่าเราจะไปหรือไม่ไปดีอ่ะ เอาละครับเช้าแล้วฮะ
I can't just sit here.
ฉันจะนั่งอยู่ที่นี่ไม่ได้
I've got to find something to eat.
ฉันต้องหาบางอย่างเพื่อเอามากิน แน่นอนครับ เนี่ยจับโอ้ยกวางว่ะ กวางว่ะกวางว่ะ
Oh, God. What's going on here?
นั่น มัน ศพนี่
Wait. I can use that bow.
แต่เราสามารถนูเขามาใช้ได้นะ ถ้างั้นก็ไปเอากันเลยเอา แล้วไงต่ออ๋อเดินฝั่งนู้น ไปอึ๊บ อึ๊บค่อยๆเดินไปแล้วล่ะ อึ๊บ
I can do this.
ฉันต้องทำได้ เอาไม่หยิบมา รู้แล้วนะไม่ต้องสอนหรอก ไม่หยิบอ่ะ เออนั่นแหละแค่นั้นแหละ อึ๊บตัว ศพนะฮะเน่าแล้วด้วย เยสได้มาแล้ว ลองโบ
Thing still works.
เอาแล้วมาลูกธนูมาใส่ที่หลังตอนไหนวะน่ะ
Just remember my training.
กำ
You can have the best form and technique in the world. It won't mean a thing if you can't focus. The key to using any weapon
ไปล่ากวาง กันดีกว่าฮะ
is focus.
So hungry.
หิวมากฉันหิวมาก ต้องการบางอย่างมากินแล้วต้องกินบางอย่างแล้วเนี่ย เก็บลูกธนูดีกว่า กินอะไรดีครับ กินนกดีกว่า ปุ๊โอ้โหเต็มตัวฮะ อ้าว กินไม่ได้ เฮ้ยโอ้โหใช่เลยฮะ กวาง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 ตามกวางไป วิธีการล่าสัตว์นะ เราต้องค่อยๆย่องเข้าไปนะครับ สัตว์จะได้ไม่รู้ตัวนะครับแต่ข้างบนคืออะไรอ่ะ ก็โหลดแล้วนะ อ้าว Ghost Hunter ขอโทษนะเพื่อน อ้าว ไอ้สัตว์ <laughs> กำลังยิงเลย <laughs> นู่นฮะนู่นฮะนู่นฮะ โยกหลบดิโอ้โหเต็มหัวเลยฮะ ไม่รอดนะอย่างนี้ ตัวอีกตัวอีกตัว เต็มเบ้า อ้าวไม่ตายเหรอวะ ไม่นะเอาตัวเดียวดีกว่าตัวเดียวก่อน ไม่ตายด้วยครับ เป็น ห่วงโซ่อาหารนะฮะกฎการล่าอาหารนะครับมนุษย์ อยู่เหนือสุดนะฮะ ทำใจก่อนฆ่านะครับ อึด เรียบร้อยชึบเดียวไม่น่ารอดนะอย่างนี้ เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะฮะ ต้องมา ฆ่าสัตว์ แต่ว่า ก็เชื่ออะไรไม่ได้นะเพราะว่า เราต้อง เอาชีวิตรอดเพื่ออยู่นะครับ
All right. You won't always have some fancy gadget to tell you where you are. If you can learn to read the land and the stars, you'll always be able to find your way home.
ไปแคมป์ ไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหอีกตัวอีกตัวอีกตัว บูอุ้ยเต็มหน้าฮะไม่รอดดิ้นเลยครับ <laughs> เต็มหน้าเลยครับเต็มหน้าเลยอย่างนี้ ไปแคมป์อยู่ไหน ปึ๊บ อะไรวะเนี่ย ชิ้นส่วน
Some kind of container.
GPS
Who left these behind?
นี่ฮะทางนี้ทางนี้ เจอละเจอละ มออะไรวะแล้วล่ะ อ๋อจะเอาอีกตัวจัดไป สองตัวไม่อิ่มใช่ไหม เรียบร้อย ปุ๊บไปเร็วไปเร็วความไวของปีศาจไปเร็ว เรามีความไวนะครับ ในการที่จะล่าสัตว์ล่าอะไรเงี้ยว่า คนอื่นสามารถตามรอยเราได้นะครับ แค่จุดไฟมันก็เห็นแคมป์ไฟแล้วล่ะ ดูแล้วว่าให้กด Q เพื่อเสิร์ชอ่ะ เนี่ย ทางไหนวะนี่อย่างนี้ เก็บลูกธนูนะครับ ปึ๊บ เอาละถึงแคมป์ไฟละ ฟึบยูท ให้อัพ skill นะครับ Master Animal skill เหรอ skill ไหนเดีย อันนี้ อะไรอ่ะ เวลาฆ่าเราสามารถเก็บลูกธนูได้นะครับ Survival หาป่าอันนี้หากล่องเหรอ อันนี้หากล่อง อันนี้ โบนกระดูก เก็บกระดูก อันนี้แล้วกัน ปึ๊บ New Skill Master โอเค ปึ๊บ
This is Conrad Roth, captain of the Endurance. We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle.
มีเสียงกัปตันมาแล้วครับ
What?
รถ
You're alive!
Easy, easy. Are you okay?
เฮ้ยเดี๋ยวโอเคเกิดอะไรขึ้น
What happened?
Then it was gone, so I woke up in the cave.
ฉันจำได้ว่า
There was this crazy man
อ้าว
and
มีคนบ้าคนหนึ่งอ่ะ
Oh, God.
มาทำร้าย ฉันแล้วก็พาฉันไปหรือเปล่า
Where are you now, Lara? Are you safe?
It was so hard.
<coughs> ปลอดภัยไหมล่ะ
It's all my fault. It's all my
Lara, listen to me. I sent an SOS from the Endurance before I abandoned her.
ลาล่าของ ฉัน ส่ง สัญญาณเดลเอส ไปแล้วอ่ะ
Hopefully someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location.
ส่งสัญญาณไปแล้วเตือนว่าเราอยู่ที่นี่นะอยู่บนเกาะ นี้
I have to stay here. You can do this, Lara. Remember when we climbed Snowdon? You said the key was knowing that all you've got to do is just keep moving. Remember everything I've taught you, Lara.
ต้องไป ที่นั่นอีกแล้ว
You're ready for this. And keep your radio on.
เหมือนว่าจะบอกว่ามีเสาสัญญาณนะครับ เสาสัญญาณอยู่นะฮะ แล้วเราต้องไปเปิดมันนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมว่าพอแค่นี้ก่อนนะครับ
This is Lara Croft,
มันเป็นเกมที่สุดยอด
an archaeologist on the Endurance, shipwrecked on an island in the Dragon's Triangle.
มากเลยนะครับ เกมนี้ผมว่าใช้ได้นะเป็นเกมเก่าแต่ว่า น่าสนใจนะ ผมแนะนำ
This place is incredible.
ให้ทุกคนซื้อมาเล่นนะฮะ
I've seen wrecks here that could date back centuries.
สนุกเหมือนกันนะครับ มี ทั้ง skill การ
You weren't the first, and I know one of follow.
craft ของแต่มันยังไม่ปลดล็อก
Isn't right about this place.
ต้องไป ให้ไกลกว่านี้อีก
If I don't get off this island, maybe someone will eventually.
มาล่าพูดอะไรเนี่ย พูดอย่างไร เอาละฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องพอนี้ก่อนนะครับ มาติดตามผมได้ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ